สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็จะมาใช้โปรแกรม Construct ทู ทำระบบ Database หรือว่าฐานข้อมูลนะครับ โดยเราจะใช้ Dictionary แล้วก็ Local Storage นะครับในการบันทึกค่านะครับ ในตัวอย่างนี้ได้ออกแบบตารางฐานข้อมูลนะครับ มีคอลัมน์ ไอ ดี สำหรับเก็บรหัสผู้ใช้นะครับ จากนั้นก็จะมี Name สำหรับเก็บชื่อ แล้วก็มี score สำหรับเก็บคะแนนของแต่ละคนนะครับ ทีนี้มาดูโครงสร้างของ Dictionary นะครับ Dictionary นั้นจะเก็บข้อมูลในรูปแบบของ Key แล้วก็ Value นะครับ ซึ่ง Key นั้นนะครับก็จะมีลักษณะเป็น text นะครับ จะไม่เก็บเป็นลักษณะ number นะครับ จะต้องใช้ text ในการตั้งชื่อ Key นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะใช้ชื่อ Key นี่แหละเป็นชื่อ ไอ ดี ไปในตัวเลยนะครับ จากนั้นนะครับ ในส่วนของ value เราก็จะเก็บชื่อนะครับ หรือว่า name แล้วก็ score ของแต่ละคนไว้นะครับ ทีนี้เราก็จะมาออกแบบ layout นะครับใน Construct ทู ประกอบไปด้วย sign in นะครับ layout sign in สำหรับใส่รหัส ไอ ดี เข้าสู่ระบบนะครับ แล้วก็ sign up ในการลงทะเบียนเข้าใช้งานครั้งแรกนะครับ เสร็จแล้วเมื่อ sign in เสร็จก็จะต้องไปทำแบบทดสอบทำ score ขึ้นมานะครับ แล้วก็บันทึกข้อมูลอย่างนี้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปทำกันจริงๆใน Construct ทู กันนะครับ เปิดโปรแกรม Construct ทู ขึ้นมา จากนั้นไปที่เมนูไฟล์แล้วก็ New New Empty Project กดปุ่ม Open ขึ้นมานะครับ จากนั้นก็จะมากำหนด Windows Size กับ Layout Size มีขนาดเท่ากันนะครับ ก็จะ Copy นะครับ เสร็จแล้วก็ไปที่ Layout Size Control V ลงไป กด Enter นะครับ ทีนี้เมื่อได้ขนาด Layout Size แล้วนะครับ เราก็จะมาตั้งชื่อ Layout หนึ่ง ตรงนี้นะครับ คลิกขวา Rename จะให้ Layout แรกนี้นะครับ ชื่อว่า Layout Sign In นะครับ จากนั้นนะครับ คลิกขวาที่ Layout Sign In แล้วก็เลือก Duplicate ขึ้นมานะครับ ตั้งชื่อ Layout ว่า Sign Up นะครับ แล้วก็คลิกขวาที่ Layout Sign Up Duplicate ขึ้นมา ตั้งชื่อว่า Test นะครับ เมื่อเรามี Layout ครบทั้ง สาม แล้วนะครับ เราก็มาที่ Layout Sign In ก่อนนะครับ คลิกขวา Insert New Object เลือก Sprite นะครับ ตั้งชื่อว่า บี จี หนึ่ง กดปุ่ม Insert นะครับ เสร็จแล้วก็ไปโหลดภาพ บี จี หนึ่ง เข้ามานะครับ ในที่นี้ได้ทำการเตรียมตัวอย่าง background ไว้แล้วนะครับ จากนั้นดับเบิลคลิก Layout Sign Up ขึ้นมา คลิกขวา Insert New Object Sprite นะครับ ตั้งชื่อว่า บี จี สอง กดปุ่ม Insert นะครับ แล้วเราก็ไปโหลดภาพ บี จี สอง เข้ามานะครับ ดับเบิลคลิกที่โฟลเดอร์ Test คลิกขวา Insert New Object เลือก Sprite ตั้งชื่อว่า บี จี สาม กดปุ่ม Insert นะครับ แล้วก็ไปโหลดภาพ บี จี สาม เข้ามา เมื่อได้ Layout ครบทั้ง สาม แล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะมาเริ่มที่ Layout Sign In นะครับ คลิกขวา Insert New Object จากนั้นมาที่ Text Box นะครับ ตั้งชื่อ Text Box นี้นะครับว่า Sign In นะครับ Sign In จากนั้นกดปุ่ม Insert นะครับ แล้วก็คลิกลงไปนะครับ ทีนี้ก็จะคลิกขวา Insert New Object เลือก Button นะครับ ตั้งชื่อว่า บี ที Sign In นะครับ กดปุ่ม Insert นะครับ แล้วก็โอเค จากนั้นนะครับคำว่าโอเคตรงนี้นะครับ เราก็จะเปลี่ยนเป็น Sign In อ่าทีนี้นะครับ สร้างปุ่มขึ้นมาอีก คลิกขวา Insert New Object ไปที่ Button นะครับ ตั้งชื่อว่า บี ที Next นะครับ ถัดไป กดปุ่ม Insert นะครับ แล้วก็วางไว้ตรงนี้นะครับ โอเค ตรงนี้เราก็เปลี่ยนเป็น Next อ่าให้โชว์แบบนี้ขึ้นมานะครับ ทีนี้ก็คลิกขวาอีก Insert New Object นะครับ ไปเลือก Text นะครับ ตั้งชื่อว่า Pop up นะครับ กดปุ่ม Insert นะครับ แล้วเราก็ขยาย text ออกมายาวๆแบบนี้นะครับ แล้วก็มาปรับ horizontal ให้เป็น center นะครับ ให้อยู่ตรงกลาง จากนั้นมาที่ Layout Sign Up นะครับ คลิกขวา Insert New Object ไปที่ Text Box นะครับ ตั้งชื่อนะครับ ตรงนี้ว่า Name นะครับ กดปุ่ม Insert แล้วก็คลิกลงไปนะครับ วางไว้ตรงนี้ เพื่อให้สมาชิกนะครับทำการลงทะเบียนนะครับ จากนั้นคลิกขวา Insert New Object นะครับ ไปเลือก Button นะครับ ตั้งชื่อว่า บี ที Sign Up นะครับ กดปุ่ม Insert แล้วก็คลิกลงไป จากนั้นคำว่าโอเคตรงนี้นะครับ เราก็คลิกลงไปแล้วแก้เป็นคำว่า Sign up คลิกขวา Insert New Object ขึ้นมา ไปที่ปุ่มนะครับ ตั้งชื่อว่า บี ที back นะครับ ย้อนกลับ แล้วก็มาวางไว้ตรงนี้นะครับ ตรงโอเคนี้ก็เปลี่ยนเป็น back ย้อนกลับไปนะครับ จากนั้นเราก็จะใช้ pop up นะครับ มาวางไว้หน้านี้ด้วยนะครับ เอาไว้โชว์ด้วย เสร็จแล้ว layout สุดท้ายนะครับ แบบทดสอบนะครับ แล้วก็คลิกขวา insert new object เลือก text นะครับ ตั้งชื่อว่า score กดปุ่ม insert นะครับ แล้วก็เอา text มาวางไว้ตรงนี้นะครับ ให้ horizontal left ให้เป็น center นะครับ ให้มาอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็คลิกขวา insert new object เลือก button จากนั้นตั้งชื่อว่า บี ที score นะครับ กดปุ่ม insert นะครับ แล้วก็คลิกลงไปตรงนี้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนจากคำว่าโอเคเป็น score คลิกขวา insert new object นะครับ เพิ่ม dictionary เข้ามาในโปรเจกต์ของเรานะครับ กดปุ่ม insert และคลิกขวา insert new object เลือก local storage นะครับ เข้ามาในโปรเจกต์ของเรากดปุ่ม insert นะครับ ทีนี้เมื่อเรานะครับสร้าง Object ต่างๆ ครบแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะมาเขียน Event Sheet กันนะครับ ในแต่ละส่วนนะครับ มาที่ Event Sheet นะครับ อันดับแรกเราก็จะสร้างตัวแปรขึ้นมาก่อนนะครับ คลิกขวา Add Global Variable ตั้งชื่อนะครับ ตัวแปรว่า name นะครับ เป็นชนิด text นะครับสำหรับเก็บชื่อนะครับ กดปุ่มโอเค จากนั้นคลิกขวา Add Global ขึ้นมาอีก ตั้งชื่อว่า ไอ ดี นะครับสำหรับเก็บรหัสของผู้เรียนที่ลงทะเบียนนะครับ เป็น text นะครับ เพราะว่า key ใน Dictionary นั้นจะเก็บแบบ text นะครับ กดปุ่มโอเค แล้วก็คลิกขวา Add Global อีก ตั้งชื่อว่า score นะครับ เก็บคะแนนนะครับ เป็นแบบ number กดโอเค เมื่อเรานะครับสร้างตัวแปรครบทั้ง สาม แล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะมาจัดการในส่วน Start Layout นะครับ Add Event System เลือก On Start of Layout นะครับ ดับเบิลคลิกขึ้นมา ไปที่ Add Action นะครับ ไปที่ Local Storage นะครับ ดับเบิลคลิก แล้วก็เลือก Check Item Exist นะครับ ดับเบิลคลิก แล้วตั้งชื่อ key ขึ้นมานะครับ ในที่นี้จะตั้งชื่อ key ว่า Database นะครับ เสร็จแล้วให้ทำการคัดลอกชื่อ key ไว้นะครับ อ่า copy ไว้ แล้วก็ done จากนั้นมาที่ add event มาที่ local storage นะครับ ดับเบิลคลิกขึ้นมา เลือก on item exist นะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปแล้วก็ Control V ชื่อ key เข้าไปนะครับ done add action ขึ้นมาอีก ไปที่ local storage นะครับทำการ get item นะครับ ดับเบิลคลิก get item ขึ้นมา แล้วก็ Control V ชื่อ key database ลงไป done add event ขึ้นมาอีก ไปที่ local storage นะครับ แล้วก็มาเลือก on item get นะครับ ดับเบิลคลิกขึ้นมา Control V นะครับ ชื่อ key database ลงไป done นะครับ จากนั้น add action ขึ้นมาไปที่ Dictionary นะครับ ทีนี้ดับเบิลคลิกขึ้นมา แล้วให้ Dictionary นี้ทำการโหลดนะครับ ดับเบิลคลิกที่โหลดนะครับ โหลดข้อมูลจากอะไรนะครับ ก็จะโหลดข้อมูลจาก local storage นะครับ เราก็พิมพ์ lo ขึ้นมานะครับ เลือก local storage แล้วก็พิมพ์จุดหรือ dot ลงไป แล้วก็เลือก item value ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ done นี่คือในส่วนของ Startup นะครับ ให้ Dictionary นั้นนะครับ โหลดข้อมูลจาก Local Storage มาเก็บไว้นะครับ ทีนี้เราก็มาจัดการในส่วนของ Sign in แล้วก็ Sign up กันนะครับ Sign up ก็คือการลงทะเบียนนะครับ Sign in ก็คือการใช้รหัสนะครับในการเข้าสู่ระบบนั่นเองนะครับ Add event ขึ้นมานะครับ ไปที่ Sign up ก่อนนะครับ ในการลงทะเบียนครั้งแรกของสมาชิกนะครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกที่ Sign up นะครับ แล้วก็ on click เมื่อคลิกปุ่ม Sign up นะครับ จากนั้นคลิกขวา Add Sub Event นะครับ แล้วเลือก System Compare to Value จากนั้น First Value นะครับ เราก็จะไปดูว่านะครับ ค่าที่เขาลงชื่อเข้ามาในการลงทะเบียนนั้นก็คือ name นะครับ ดับเบิลคลิก name ขึ้นมา แล้วก็ dot text ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ เปลี่ยนเป็น not equal to นะครับศูนย์ก็ double quote นะครับ พิมพ์เป็นช่องว่างเข้าไป done ถ้านะครับมีการลงชื่อลงทะเบียนแล้วนะครับ เราก็ add action ขึ้นมา ไปที่ system ครับ แล้วก็ set value นะครับ จากนั้นไปกำหนดค่า ไอ ดี ให้กับ user ที่ลงทะเบียนเข้ามาใหม่นะครับ โดยนะครับ ไอ ดี นี้ก็จะเป็นรูปแบบของ text เพราะฉะนั้นนะครับเราจะขึ้นต้นชื่อด้วย std นะครับ เราก็ double quote ขึ้นมาแล้วก็พิมพ์คำว่า std อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ double quote นะครับ จากนั้นใส่เครื่องหมาย and นะครับ แล้วก็เชื่อมด้วย Dictionary นะครับ พิมพ์ตัว D ขึ้นมาแล้วก็จะเห็นคำว่า Dictionary ดับเบิลคลิกนะครับ เสร็จแล้วพิมพ์จุดหรือ dot ลงไป แล้วก็ไปเลือก key เขานะครับ คลิกที่ปุ่ม Done นะครับ จากนั้น add action ขึ้นมา ไปที่ System set value อีกนะครับ ทีนี้เราจะ set value ให้กับชื่อก็คือ name นะครับ โดยนะครับเราจะเอาชื่อนี้มาจากไหนนะครับ ก็เอามาจาก name dot text นะครับ ที่เขามีการป้อนชื่อเข้ามานั่นเองนะครับ เราก็พิมพ์คำว่า name นะครับ dot text done นะครับ เมื่อได้ name และ ไอ ดี แล้วนะครับ เราก็จะนำค่าทั้งสองนี้เข้าไปเก็บไว้ใน dictionary นะครับ แล้วก็ add action ไปที่ dictionary นะครับ ดับเบิลคลิกขึ้นมาทำการ add key เข้าไปนะครับ ดับเบิลคลิกที่ add key นะครับ key ตรงนี้นะครับก็คือได้มาจากค่า ไอ ดี นะครับที่เรากำหนดมาเมื่อสักครู่นี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็พิมพ์ ไอ ดี นะครับได้เลยนะครับดับเบิลคลิกที่ตัวแปร ไอ ดี นะครับ จากนั้น value ที่จะเก็บนะครับก็คือเราจะเอา name เข้ามาเก็บนะครับ เราก็พิมพ์คำว่า name นะครับดับเบิลคลิกที่ตัวแปร name จากนั้นเชื่อมด้วยเครื่องหมาย and double quote นะครับ แล้วก็ comma double quote นะครับ แล้วก็ and อีกครั้งหนึ่งนะครับ เชื่อมด้วยพิมพ์ตัว S ขึ้นมานะครับ แล้วก็ดับเบิลคลิก score จากนั้นคลิกที่ปุ่ม Done นะครับ เมื่อเรานำชื่อและคะแนนเข้าไปเก็บไว้แล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะให้มีการบันทึกข้อมูลลงไป เราก็ add action นะครับ ไปที่ local storage ทำการ set item นะครับ ดับเบิลคลิก set item ขึ้นมา key ก็คือ database นะครับ value นะครับ ก็คือค่าที่นำมาจาก dictionary นะครับ เราก็ดับเบิลคลิก dictionary แล้วก็ dot add json นะครับ ดับเบิลคลิกที่ add json done นะครับ เมื่อบันทึกแล้วนะครับ เมื่อบันทึกข้อมูลเรียบร้อย เราก็จะให้ text แสดงข้อความขึ้นมานะครับ เราก็ add action ไปที่ text pop up นะครับ pop up ทำการ set text นะครับ ตรงนี้เราก็บอกว่า รหัส ไอ ดี นะครับ ของคุณ เสร็จแล้วก็เชื่อมด้วยนะครับ ตัวแปร name นะครับ ของคุณ name แล้วก็เชื่อมด้วย and นะครับ แล้วก็ double quote ขึ้นมาพิมพ์คำว่าคือ แล้วก็ double quote เชื่อมด้วยเครื่องหมาย and นะครับ รหัสเขาก็คือ ไอ ดี ของเขานะครับ เพราะฉะนั้นเราก็พิมพ์ตัว i ขึ้นมาแล้วก็เลือกตัวแปร ไอ ดี นั่นเองนะครับ คลิกที่ปุ่ม done นะครับ เรียบร้อยแล้วในส่วนของการลงทะเบียนนะครับ ทีนี้ในส่วนของการ sign in บ้างนะครับ ก็คือการนำ ไอ ดี มาป้อนแล้วก็เข้าสู่ระบบทำอย่างไรนะครับ เราก็ add event ขึ้นมา จากนั้น bt sign in นะครับ on click จากนั้นคลิกเมาส์ขวาขึ้นมา แล้วก็ add sub event นะครับ ไปที่ system จากนั้น compare to value นะครับ ใน first value นี้นะครับ เราก็พิมพ์คำว่า sign in text ขึ้นมานะครับ sign in text นะครับ ดับเบิลคลิกเลย ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเป็น not equal to ศูนย์นี้ก็เปลี่ยนเป็นค่าว่างก็คือ double quote done นะครับ add action ขึ้นมา ไปที่ system นะครับทำการ set value นะครับ โดยเราจะให้ค่า ไอ ดี มีค่าเท่ากับ sign in text นะครับ ที่เขาทำการกรอกเข้ามานะครับ text done จากนั้นนะครับ add action system set value เราจะให้ค่า name นะครับนำมาจาก dictionary นะครับ ก็คือพิมพ์คำว่า token add ขึ้นมานะครับ token add วงเล็บเปิดวงเล็บปิด จากนั้นนำ cursor นะครับมาไว้ในวงเล็บ แล้วพิมพ์ dictionary ขึ้นมานะครับ dictionary แล้วก็จุดหรือ dot นะครับ แล้วก็เลือกเป็น get นะครับ จากนั้นวงเล็บเปิดวงเล็บปิดอีกนะครับ ใน get นี้นะครับก็คือ ไอ ดี นะครับที่เราใส่เข้าไปนั่นเองนะครับ เราก็พิมพ์คำว่า ไอ ดี นะครับ แล้วก็เลือกตัวแปร global ไอ ดี ทีนี้นะครับ ในรูปแบบของโทเค็นนั้นก็จะระบุว่าเมื่อไปเอาข้อมูลนั้นเอามาจาก index ไหนของข้อมูลนะครับ เราก็ใส่คอมมาเข้าไปแล้วก็ใส่ศูนย์คอมมานะครับ จากนั้นแยกคำหรือว่าแยกข้อมูลด้วยอะไรนะครับ ก็ double quote comma double quote นะครับ นี่คือรูปแบบการโทเค็นข้อมูลออกมานะครับ แล้วก็คลิกที่ done จากนั้นนะครับ add action system set value score นะครับ คะแนนมีค่าเท่ากับศูนย์นะครับ ก่อนที่จะเข้าไปเรียนเข้าไปสอบก็ให้ score ของ user คนนี้เป็นศูนย์ก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็ให้ pop up แสดงข้อความขึ้นมานะครับ แล้วก็คัดลอกมาเลยนะครับ Control ใช้ไว้ลากมา แล้วก็มาเปลี่ยนตรงนี้ครับคำว่ารหัสเราก็จะแก้เป็นยินดีต้อนรับนะครับ คุณนะครับ แล้วก็ and name ของเขา โอเค ประมาณนี้นะครับ แล้วก็คลิกที่ done นะครับ ทีนี้เมื่อนะครับ เมื่อเข้าสู่ระบบแล้วนะครับ เราโชว์ข้อมูลเรียบร้อย ก็จะให้เขากลับเข้ามาที่หน้า sign in เหมือนเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะ add event ตรงนี้ขึ้นมา ไปที่ bt back นะครับ on click นะครับ แล้วก็ add action system go to layout นะครับ ให้กลับมาที่ layout sign in done add event bt next นะครับ on click ถ้ากดปุ่ม next นะครับ อ่า นี่คือปุ่ม next ให้ไปไหนนะครับ ก็ให้ system go to layout มาที่ sign up นั่นเอง done นะครับ ทีนี้เมื่อทำการล็อกอินเข้าสู่ระบบเรียบร้อยนะครับ เราก็ add action เพิ่มตรงนี้นะครับ ไปที่ System นะครับ หลังจากที่ยินดีต้อนรับแล้วเราก็ให้ wait รอสักหน่อยนะครับ wait สักสองวินาที done จากนั้นก็ add action ขึ้นมา System go to layout test นะครับ เข้าระบบมาแล้วรอสักครู่นะครับ เราก็จะให้ไปหน้าแบบทดสอบนั่นเอง ทีนี้เมื่อมายังหน้า test นะครับ ก็จะมีปุ่ม score ตรงนี้สำหรับเพิ่มคะแนนนะครับ เราก็จะมาทำ score ต่อให้เสร็จเลยนะครับ add event ขึ้นมา bt score on click นะครับ คลิกแต่ละครั้ง add action system add to นะครับทำการเพิ่มคะแนนให้กับ score ทีละหนึ่ง done ทีนี้เมื่อเพิ่มคะแนนเสร็จนะครับ เราก็จะให้มีการบันทึกข้อมูลนะครับ บันทึกข้อมูลเข้าไปเก็บไว้ใน local storage แล้วก็ dictionary นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับเราก็จะเพิ่ม add action เข้ามานะครับ ไปที่ dictionary นะครับทำการ set key นะครับ key ตรงนี้ก็คือ ไอ ดี นะครับที่เขาลงล็อกอินเข้ามานั่นเองนะครับ แล้วก็พิมพ์ ไอ ดี แล้วก็เลือกตัวแปรลูกโลกสีเขียว ไอ ดี ทีนี้ value ที่เอาเข้าไปเก็บนะครับ ก็คือ name ตัวแปร name ก็คือเก็บชื่อด้วยนะครับ แล้วก็ and double quote comma double quote and นะครับ score นะครับ ก็คือให้เพิ่มคะแนนเข้าไปเลยเก็บไปด้วยนะครับ done เมื่อทำการเก็บแล้วก็ add action local storage นะครับ set item นะครับ key ก็คือ database นะครับ value ก็คือเอาค่าจาก dictionary dot add json นะครับเข้ามาเก็บไว้ใน local storage นะครับ ก็จะเป็นการเก็บ score ของแต่ละคนไว้ตามนี้เลยนะครับ นี่คือคำสั่งทั้งหมด สิบ บรรทัดนะครับ ในการทำ sign in sign up แล้วก็การทำ score นะครับ เดี๋ยวเราจะไปทดสอบนะครับงานของเราว่าเขียนมาทั้งหมดแบบนี้แล้วมันรันแล้วทำงานจริงหรือเปล่านะครับ เราก็จะไปที่หน้า sign in นะครับ แล้วก็จะ run debug layout ดูนะครับ เพื่อจะได้เห็นข้อมูลในระบบฐานข้อมูลด้วยนะครับ เมื่อเปิด layout ขึ้นมานะครับ ครั้งแรกยังไม่มีรหัสนะครับในการเข้าสู่ระบบ เพราะฉะนั้นก็จะต้องมาคลิกที่ next เพื่อลงทะเบียนสมาชิกเสียก่อนนะครับ ซึ่งในตอนนี้ Dictionary ของเรานะครับ ยังไม่มีข้อมูลใดๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็กด next มานะครับ ก็จะมาสู่หน้าลงทะเบียน จากนั้นก็พิมพ์ชื่อลงไปนะครับในที่นี้จะให้สมชายนะครับ ลงทะเบียนเป็นคนแรกนะครับ พิมพ์คำว่าสมชาย แล้วก็กดที่ปุ่ม sign up นะครับ พอคลิกที่ปุ่ม sign up นะครับ pop up ก็จะโชว์ว่ารหัส ไอ ดี ของคุณสมชายคือ เอส ที ดี ศูนย์ นะครับ ซึ่งจะมีการนำค่านะครับ ชื่อ key คือ เอส ที ดี ศูนย์ นะครับ แล้วก็เก็บ user name ก็คือสมชาย แล้วก็ score ศูนย์ไว้นะครับ เมื่อลงทะเบียนเสร็จนะครับ ถ้าคนอื่นลงทะเบียนต่อก็จะต้องกด back กลับมานะครับ ถ้าอยากลงทะเบียนคนที่สองก็กด next ต่อได้เลยแบบนี้นะครับ ก็สมศักดิ์ลองลงทะเบียนดูนะครับ สมศักดิ์กดปุ่ม sign up นะครับ พอ sign up เสร็จนะครับ สมศักดิ์ก็จะได้รหัสก็คือ เอส ที ดี หนึ่ง นะครับ ชื่อว่าสมศักดิ์พร้อมกับ score ศูนย์ กด back นะครับคนที่สามลองลงทะเบียนดูนะครับ คลิก next นะครับ จากนั้นลงชื่อว่าสมหญิงนะครับ แล้วก็ sign up สมหญิงนะครับก็จะได้รหัสเป็น เอส ที ดี สอง นะครับ พร้อมกับมีชื่ออยู่ในระบบนะครับ และก็คะแนนเป็นศูนย์นะครับอ่ะทีนี้เราจะลองนะครับเข้าสู่ระบบของแต่ละคนดูนะครับอ่าคนแรกก็คือพิมพ์คำว่า S T D ศูนย์นะครับ ถ้าเราพิมพ์ std ศูนย์แล้ว sign in นะครับ ก็จะต้องปรากฏชื่อสมชายนะครับอ่าลองดูนะครับ sign in อ่ายินดีต้อนรับคุณสมชายเห็นไหมครับ แล้วรอสักสองวิก็จะมาที่หน้า score นะครับ ทีนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมากำหนดให้นะครับ คะแนนโชว์ตลอดเวลานะครับ เดี๋ยวเขียนคำสั่งเพิ่มนิดนึงนะครับ ใน Event Sheet มาที่ Add Event System Everything นะครับ Add Action ให้ Text Score นะครับ Set Text อ่าแล้วก็ให้โชว์ตัวแปรที่ชื่อว่า score เพื่อให้อัปเดต score นะครับ ไม่งั้นเราจะมองไม่เห็น score ที่เป็นข้อมูลล่าสุดนะครับ อ่ะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ debug layout ดูอีกนะครับ อ่าตอนนี้เราจะลงทะเบียนอ่าเข้ามาในชื่อของ std ศูนย์ จากนั้นกดปุ่ม sign in นะครับ ยินดีต้อนรับสมชายนะครับสมชายมาแล้วนะครับ ทีนี้ถ้าสมชายทำการสอบนะครับก็คือ run score สังเกตว่านะครับตอนนี้ score ได้ สี่ สมชายตรงนี้ก็ข้อมูลก็จะเป็น สี่ นะครับถ้า score สอบอีก ห้า ก็จะได้ ห้า นะครับ นี่คือในส่วนของสมชายนะครับ ทีนี้เราลอง restart layout ดูนะครับเข้ามาใหม่นะครับ ลองเป็นนะครับ สมศักดิ์บ้างนะครับเราก็พิมพ์ std หนึ่ง sign in เข้ามา ยินดีต้อนรับสมศักดิ์นะครับ พอเข้ามาโดยชื่อสมศักดิ์นะครับ เวลาสอบนะครับ score นะครับ ตรงนี้นะครับ หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะครับ สมศักดิ์สอบได้ สิบ คะแนน สมชายได้ ห้า คะแนนนะครับ ก็จะแยกฐานข้อมูลของใครของเรานะครับอ่าอีกคนหนึ่งสมหญิงดูนะครับ ไอ ดี ของสมหญิงก็คือ std สอง sign in นะครับ ยินดีต้อนรับคุณสมหญิงนะครับ เสร็จแล้วก็สมหญิงก็จะมาสอบนะครับ score นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับ สมหญิงก็จะได้ เจ็ด คะแนนนะครับ สมศักดิ์สิบ คะแนน สมชาย ห้า อย่างนี้นะครับ ก็จะเป็นการบันทึกข้อมูลนะครับของแต่ละบุคคลในรูปแบบของ Database นะครับ ลักษณะนี้เลยนะครับ ซึ่งเราสามารถใช้ Dictionary แล้วก็ Local Storage ในการเก็บข้อมูลนะครับ ไปลองฝึกทำกันดูนะครับ มีประโยชน์มากนะครับ แล้วก็ไปประยุกต์ใช้งานดูนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ